สวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีแล้วก็ทักทายนะฮะ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับอำนาจเจริญหกล้อซิ่งอีกคือเก่านะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งแมคโครอีกเช่นเคยนะครับพี่น้องครับ วันนี้อยู่กับรถขุดค่าย KOBELCO นะฮะ เอช เค สองร้อย รุ่นแปดนะครับ วาย เอ็น สิบสอง รถขุดยอดนิยมนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเรื่องราวนะฮะของการ เคลียร์หน้าดินนะครับ หลังจากที่ขุดเอาลูกรังเรียบร้อยแล้วนะฮะ กับอาจารย์โก้ครับ อาจารย์โก้คนมักเซิงครับ <laughs> หลักกระไดเนาะว่าบาปอาจารย์เรานะครับ กับการ เคลียร์นะครับเคลียร์ กองดินนะครับหลังจากที่ขุดเอาลูกรังแล้วก็เอาดินหนาลงคือเก่านะครับ เพื่อสิให้เจ้าของนาเพิ่นหว่านข้าวได้นะครับพี่น้อง เอาของเพิ่นแล้วก็แต่งให้เพิ่น คือเก่าเด้นะครับอย่างดีพุ่นละนะครับ พร้อมนะครับพร้อมหว่านข้าวส่วนตัวนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้เพิ่นงามๆนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิบ่ให้อีกเด้นะครับ <laughs> อ่ะเว้านัวหัวม่วนกันไปนะครับ กับบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าวนะฮะสำหรับเช้านี้นะครับ หลังจากที่ฝนตกมาครับพี่น้องก็หยุดงานไปประมาณจากมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งละละมือกลัวแล้วนะฮะ สภาพก็อย่างที่เห็นครับพี่น้อง น้ำขังเป็นหม่องเป็นบอนครับ บ่สามารถนะครับบ่สามารถที่ลงไปถ่ายใกล้ๆให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับ ง่อยกันแท้ถ่ายอยู่ไกลๆพี่ละนะครับ คือสิบ่ว่ากันเนาะนะครับพี่น้อง หินหลายคักขนาดนะครับพื้นล่าง มีทั้งคมแน่บ่คมแน่นะครับ เบิ่งไกลๆกะ เห็นชัดอยู่ดอกนะครับ กับรถขุด KOBELCO นะครับ เอช เค สองร้อย รุ่นแปดนะครับรถเสียก๊อตนะครับ วาย เอ็น สิบสอง รถขุดที่มีคนใช้เยอะนะฮะรุ่นนี้นะครับ ใครที่เป็นสาวกโกเบนะครับจะรู้ดีนะครับพี่น้อง เรื่องสมรรถภาพนะครับการทำงานนะครับความเร็วความแรงนะครับพ่อโตครับ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะคันนี้รุ่นนี้นะครับนาที่ใส่เป็นเครื่องฮีโน่นะครับ เจ โอ ห้า อี หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้านะครับ ส่วนทางด้านปั๊มไฮดรอลิกน่าสิเป็นปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี นะครับ คาดการว่านะครับถ้าผิดพลาดประการใดกะขอประทานอภัยพี่น้องหลายๆนะครับ เบิ่งกันไปยาวๆครับมื้อนี้ วันนี้รถดำจอดนะครับ หลังจากที่ฝนตกนะฮะเอาแมคโครมาเคลียร์หน้าดิน รอนะครับซ้ำแดดออกซะดินะครับ เนื้อที่ตรงนี้ประมาณสองไร่เศษๆนะครับ บ่มากบ่น้อยละกะพอดีครับ ฝั่งนั้นเป็นรถเสียปุนะครับเจ้าฟูโซนะครับ สองสี่ตัวแรงนะครับ หก เอ็ม หกศูนย์ จอดครับมาเป็นหมู่คนขับแมคโครพะนะ <laughs> ญาติจานโกเหงาครับ เคลียร์นะครับเคลียร์เสร็จไป ประมาณนะฮะประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คาดการณ์ว่ามือนี้น่าสิแล้วนะครับ สำหรับการเคลียร์หน้าดินเนาะนะครับพี่น้อง ลูกล่างกะหลายเติบอยู่นะครับสำหรับให้นี่นะครับ หลายพอสมควรครับเอาเบิดแล้วละนะครับพี่น้อง โอ้ โอ้ อยากจะชี้แจงฮะอยากจะชี้แจงนิดหน่อยนะครับเพราะว่า คันนี้รถรถคันนี้นะฮะช่วงล่าง เบิดแล้วนะครับพี่น้องช่วงล่างเบิดแล้วนะครับ สังเกตเสียงยางเมื่อกี้นะครับสปอกเก็ตปีนล่องครับพี่น้องตึบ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 เลยนะครับ สปอกเก็ตเบิดนะครับแล้วก็ บูทนะครับพี่น้องบูทโซ่บูทแท็กเบิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางเฒ่าแก่ว่าอยากเปลี่ยนอยู่ครับบ่ทันมีเงินว่าซั่นว่านะครับ <laughs> อ้าวนะครับ เป็นเรื่องราวปกตินะครับของการ ใช้รถใช้ เรือนะครับ ก็มีซึกล้อกันบ้างเล็กน้อยนะครับถึงปานกลางถึงมากที่สุดในบางครั้งนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับของพี่น้องที่มีรถนะครับ ตามอายุการใช้งานเนาะนะครับพี่น้อง กะดูแลบำรุงกันไปนะครับ เบิ่งแย่งกันไปตามสถานการณ์นะครับ พาพี่น้องมาชมมุมไกลๆนะครับลงไก่บ่ได้ครับพี่น้องผม มันมีแต่หินข้างล่างครับมีแต่หม่องว่างยาด้วยนะครับพี่น้องมองมองเป็นหลุมหินครับ ย่างลงไปนี่รีบทีบนะครับ จำรีบพูดแล้วนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับนั่งทึ่งๆนี่แหละนะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับเห็นพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องครับผมโอ้ยดากเหลืองๆครับเพีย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  ฝั่งนั้นเป็นทีมงานเกษตรยงอายงฟาร์มนะครับ จอดที่กันครับจอดที่กันนะครับหน้างานอยู่ติดกันนะครับ กำลังรอนะครับรอหน้างานพร้อมนะครับ คือตอนนี้หน้างานทั้งไทยได้พร้อมนะครับถมไปแล้วก็มีนะครับ รอบทอัดนะครับรออีก ประมาณสักน่าจะไม่เกินวันนี้นะครับ ลากาล่อทีมงานชุดบดอัดครับพี่น้อง จะมาเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะครับทีมงานรถเกตรถบดนะ พี่น้อง ถ้าแดดออกพร้อมนะครับ เพราะว่าฝนตกนี่บดอัดบ่ได้นะครับพี่น้องมันเป็นขี้ตมครับ สำหรับลูกรัง ตรงนี้นะครับเบิดแล้วครับพี่น้องพี่ ให้ต่อไปครับพี่น้องให้ถึงนะครับให้พี่ละนะครับเจาะลูกรังเบิ่งแล้วเรียบร้อยนะครับมีมีอยู่นะครับพี่น้องนี่หลุมแรกนะครับที่เจาะเบิ่ง พูดหลุมที่สองครับเจาะเบิ่งมีอยู่ครับพี่น้องลูกรังไม่ไม่ลึกครับอยู่ไม่ลึก เปิดนาทีออกประมาณจักสี่สิบเซนนะครับพี่น้องพอเลยนะครับสำหรับให้นี่นะครับ ลูกรังสวยลูกรังสวยนะครับสำหรับตรงนี้นะฮะ เอาแล้วแล้วก็สิแต่งให้หน้าให้เพิ่นคือกันกับให้นี่แหละครับพี่น้องนี่ครับแต่งแล้วก็พร้อมสิหว่านข้าวนะครับ ฝั่งนู้นก็จอดนะครับสำหรับโคมุสุ พี ซี สองร้อยสิบนะครับ ขีดสิบ ตัวท็อปนะครับ ของทีมงานเกษตรยงอายงฟาร์มครับอายงบ่อดินนะครับ เดี๋ยวจักมือนะครับสิพาพี่น้องไป เบิ่งไปชมครับรถใหม่รถใหม่ครับพี่น้องรถใหม่นะครับ เร็วแรงนะครับสำหรับโคมุสุ บรรยากาศลมว่อยๆครับพี่น้องเออ นะครับ หอหนาให้หนาหน้าแล้วเนาะนะครับ บางหมองก็ฝนตกดีๆนะครับบางหมองก็ บ่ทันมีฝนครับ ตรงนี้นะครับเคลียร์เสร็จนะครับเคลียร์เสร็จน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์เจ้าของนาเขาจะมาหว่านข้าวนะครับนี่ เพิ่นสิมาหว่านข้าวครับ คาดการณ์ว่าคือสิหว่านบ่ทันได้ดอกนะครับมันน้ำหลายแห้งครับคันบ่ว่าถ้าแห้งจักหน่อยนะครับ มาชมการทำงานกันไปเรื่อยๆครับสำหรับเจ้าโกเบนะฮะ กับอาจารย์โก้ครับคนมักเสื่องครับ เป็นคนบังคับ control นะครับ เห็นงานขาลอยครับเห็นหีสู่ตายนะครับ <laughs> โอ้ ขาดบ่ได้ครับเนี่ยมักเราอะ ขาดของสุมุนันไปนี้ไปบวชเท่านั้นแล้วแล้ววะนะครับ <laughs> โอ้ยเนาะแล้วก็ได้ว่าหยอกซื้อเด้ออาจารย์เด้อ ผู้บอกก็มาคือกันนั่นแหละนะครับ <laughs> โอ้ย แดดเริ่มร้อนแล้วนะครับพี่น้องแดดเริ่มร้อนแล้วนะครับ ใกล้ดอกอาจารย์คุณมีแอร์อยู่ หลังจากที่ฝนตกนะครับสภาพหน้างานกะอย่างที่เห็นนะครับ สีอยู่ประมาณนี้แหละสภาพบ่อดินบ่อลูกรังเฮาก็ได้นะครับ เรื่องฝนฟ้าอากาศนะครับไม่มีไผห้ามได้ดอกนะครับพี่น้อง ฮอดฤดูกาลนะครับ ก็ต้องตกเป็นธรรมดาครับ ตกปุ๊บนี่อุปสรรคมีเลยนะครับพี่น้องสำหรับรถดำรถแมคโครเฮานะครับคือเฮ็ดยากแล้วนะครับ เฮ็ดยากก็ต้องเฮ็ดครับพี่น้องนะครับ สู้ๆกันไปครับงานหน้าฝนอุปสรรคก็อยากหลายแน่นะครับพี่น้อง เป็นเรื่องปกตินะครับ ของ ฤดูกาล ทำนานะครับ คันฝนบ่ตกมาแท้ๆกะอุ้ยข้าวมันสิได้กินนะครับพี่น้อง น้ำมันก็แพงๆนะคันสิซื้อน้ำมันสูบน้ำใส่ข้าวนี่ก็โอ้เบิดบ่น้อยนะครับผู้นาหลาย ผู้บ่มีนาก็ไคแน่ครับ เลือกซื้อกินเอานะครับ ผู้มีนาหลายก็โอ้ ลงทุนหลายนะครับลงทุนหลายแล้วก็ ค่าใช้จ่ายนี่ก็บ่ธรรมดานะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องทางเรื่องราวเรื่องราวนะครับของทางด้าน น้ำมูกน้ำมันเฮาคือเก่านะครับ ค่าไถค่าสูบน้ำนะครับลางหม้องก็ได้สูบน้ำใส่เด้นะครับ ซุมื้อนี้เพิ่นบ่ค่อยดำดอกนะครับพี่น้องส่วนน้อยนะครับสิดำเอานะครับ ส่วนมากสิหว่านนะครับเพราะว่าลดต้นทุนหลายๆนะครับ เรื่องราวของ การจ้างคนเนาะนะครับ ก็ลดไปละลดหลายเติบนะครับ เอาตัวเงินจ้างคนนะครับมาซื้อปุ๋ยนะครับพี่น้อง เคยจ้างคนหนึ่งหมื่นบาทจังซี่นะครับหมื่นบาทมาซื้อปุ๋ยซะนะครับ หว่านเอาหว่านผู้เดียวครับบ่ได้จ้างคนหว่านนะครับผู้หน้าหน่อยผู้หน้าหลายก็อาจสิ คนสองคนสามคนก็ว่ากันไปครับเอ้า บ่ว่ากันครับตามยุคตามสมัยนะครับ น้ำมันก็แพงนะครับ แพงก็ได้ซื้อใส่คือเก่านะครับพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดเองบ่ได้นะครับ เดินยากแล้วนะครับสำหรับเจ้าโกเบเรานะฮะ บูทเบิร์ดครับพี่น้องบูทแท็กเบิร์ดนะครับลากา สปอเก็ตก็อยากเบิร์ดนะครับ ย่างยากครับพี่น้องโอ้ตาซีโตนนะครับ บัดเทียงยางลุยหีตมบัดนี่ จังบ่ค่อยครับ ทุกอย่างโอเคหมดนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ติอย่างเดียวครับพี่น้องช่วงล่างครับช่วงล่างเบิดแล้วนะครับ อีกบ่โดนเกินรอนะครับเจ้าแก่ว่าที่จัดให้ใหม่อยู่นะครับกำลังตอนนี้กำลังหาหาแรงครับพี่น้องหาแรงนะครับ หาแรงซื้ออะไรครับซื้อพวกโซ่นะครับพวกโซ่พวกอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ กำลังนะครับกำลัง สืบนะครับว่าบางใดราคาพอฟังครับ ช่วงนี้อดสายาง ยากๆไปซะก่อนนะครับอาจารย์โก้ก็ได้นะฮะ <laughs> โอ้ยเนาะ เหลือไม่เยอะครับเหลืออีกประมาณสัก ไม่ถึงงานครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ สำหรับการเคลียร์หน้าดินนะครับ เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ คือสิได้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ คือสิบ่มีหยังคืบหน้าไปหลายกว่านี้นะครับคันบ่ว่า ผู้อื่นไปเรียนงานครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้สิอำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนเด้อนะครับคลิปหน้าคลิปใน จังมาว่ากันจังมาพ้อกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลากันไปด้วยกับเจ้า KOBELCO เอส เค สองร้อยนะครับรุ่นแปด วาย เอ็น สิบสองรถเสียก๊อตนะครับ กับอาจารย์โก้นะครับคนมาขับคอนโทรลครับผม ใครที่เขาว่าเบื้องแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ทั้งช่องในเด้อนะครับอำนาจเจริญหกล้อซิ่งนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับ กดติดตามกันหลายๆเด้อนะครับเป็นช่องน้องใหม่นะครับฝากพี่น้อง กดติดตาม นำก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไปซะก่อนนะครับคลิปหน้าคลิปไหนเดี๋ยว สีมาเบาจากให้พี่น้องใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ